สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ครับ
ไปเอาถุงเท้านินจา
ไปเอามาโลด เมื่อตัวหาเฮาไปเฮา
แม่ มันบ่ได้ให้ฟรี
สองเทื่อแล้ว
เขาให้เฮาฟรี
ไปมากๆก็โฆษณาขายของ
แม่ เขามีหลักเกณฑ์ของเขาเนาะ ไปเฮาเลยให้เฮาเลยเว้านั่นเว้านี่เว้านี่เว้านั่น บัตรประชาชนมา ครบหมด พวกนี้เขามีหลักเกณฑ์เนาะ เขาจบ เขาเรียนมาด้านนี้เนาะ เขาเรียนมาด้านนี้
ของแห้งแล้วเขาซื้อ
ได้ละไอ้วุฒิผู้ไปเอา
มาไง โอ้ย สิได้ง่ายบ่ นั่งอยู่หั่นตั้งบ่โดนน่ะ
เสือเขาสิคุย เสือเขาสิเว้านั่นเว้านี่ เขาให้เฮาเลยเนาะ
ไปฮอดกะถามเขา เอาแล้วเมือแล้วอยู่บ่
ฟังก่อน เดี๋ยวผมจะคุยอะไรให้ฟัง นู่นนี่นั่นเนาะ เจ้าก็ได้ เขาก็สิให้เฮาง่ายๆ ได้บ่ไอ้วุฒิ
บ่เอา
เอาก็ให้ฟรี บ่เอา คือบ่เอาล่ะ ข่อยเอาเด้อ ข่อยกันเขาให้ฟรี
โอ้ย มันหลอกขายปุ๋ย คือแล้วยังว่าสองเทื่อ
เชื่อหรือยัง ให้บอกแล้วบ่เชื่อ
คือว่าเขียนชื่อ รายชื่อ
เขียนเลยเนาะ เขาหารายชื่อเนาะ
ก็รายชื่อคือเรื่องล่ะ เออ นี่เอ้ย
ไปสิให้ถุงเท้าเจ้าฟรี
ไม่มีเงื่อนไขนะ คือเขียนชื่ออยู่บ่
แล้วเจ้าไม่ได้ไร
อ๋อ แสดงว่ามีเงื่อนไขอยู่เนาะ
จะมีนาจากไร ปลูกมันจากไร เราก็ เขาก็สิเสนอขาย ปุ๋ย ใส่เลย มันใหญ่
นี่หัวยาว นี่หัวยาว
ก็นั่นล่ะ นั่นล่ะ โอ้ โอ้
นี่หัวยาวทั้งขาทั้งที่ของมัน นี่
เห็นยังต่อผิดบ่
เฮ็ดไปสร้าง
ให้นี่
สี
สียังนี่นี่บ่คือกัน
ว่ามันตัวตาลายบ่กันคือเฮ็ดเบิ่งอยู่
โอ้
อ่ะ ฝากไว้ตรงนี้
สีนวลๆ เด้
ครับ
มันก็คือกันเด้ นี่เด้ มันต่อกันอยู่
โอ้ย สีนวลๆ เด้
อันนี้ก็ ตัวนี้ก็สีดำก็ต่อสีดำอยู่
เอ้ย
โอ้ย นี่
สีนวลๆ
พักก่อน พักก่อน จะน้อยเลยเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วว่ายังคืองูอยู่หั่นน่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาพัด อ้าว สุเจ้าเป็นยังคือมีหนงู
คือไล่
นี่คืองู
งู
เอ้า เฮ็ดไปเฮ็ดมาลุกขึ้นลุกนั่งเนาะ ตาลายเนาะ นี่ก็งู
สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังปูกระเบื้องอย่างขมักเขม้นนะ ตอนนี้ท่านผู้ชมเรามากดดันกันเพียบเลย คุณพ่อก็เลยตื่นเต้นนะพี่น้องเอ้ย จักสิปูถืกบ่ถืกบ่นี่
ว่าต่อผิดว่าติ
พี่น้องเอ้ย
เอ้า คือต่อผิดคือคนละสี
ฝีมือการปูกระเบื้องของคุณพ่อนี่ถนัดแบบโบราณ แบบเก่าแบบเคาะเอา ใส่เครื่องเพิ่นบ่ถนัด